สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เราที่นครนายกนะครับ นี่แม่เกด
สวัสดีครับ
น้องฟาร์ม <laughs> น้องฟาร์มไปไหนไม่รู้
น้องฟาร์มอยู่ไหนลูก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ แปลงของเราว่าเราปลูกอะไรไปบ้างนะครับ สวัสดีครับ
นี่จ้าที่จ้า
น้องฟาร์มเราปลูกอะไรไปบ้าง
กล้วย แล้วก็ต้นไม้ไผ่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ หญ้าเริ่มขึ้นแล้ววันนี้ก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาชาร์จไฟมาแต่ตัดไม่เสร็จนะครับแบตหมด
แบตหมดก่อนอ่ะ โอ้ น่าเศร้ามากเลยอ่ะใช่ไหมอ่ะ
นี่เป็น ต้นไผ่ที่เราปลูกไว้2ต้นนะครับเป็น
โอ้
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์2นะครับ
คำว่าเบอร์สองมันก็ไม่ได้แย่อะไรนี่นาใช่ไหมอ่ะ
แล้วก็มีกล้วยเนาะ กล้วย เดี๋ยวพาไปดูกล้วยนะครับ นี่กล้วยของเราต้นนี้ขึ้นแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่
ขอดูหน่อยสิ
อันนี้เป็นกล้วยไข่ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ
ใบมันนิ่มมากเลยอ่ะ ไปชอบกิน
เรามาอาทิตย์ละครั้งเนาะ
ไปชอบกินกล้วยเล็บมือนางซะด้วยสิ
เหรอ แล้วก็อันนี้เป็นหน่อที่เราปลูกนะครับปลูกไปได้3 อาทิตย์แล้ว ก็กำลัง เหมือน ทยอยขึ้นนะครับ
กล้วยขึ้นอีกต้นหนึ่งแล้วอ่ะ กล้วยขึ้นสองต้นเลย
เหรอ นี่อันนี้เราพามาดู เนี่ย เห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหมือนจะเป็นขี้กระต่ายนะครับ เหมือนเป็นขี้กระต่ายป่า
แต่ไม่ใช่
น่าจะ นี่นะครับ
แต่เราคนเรียกขี้กระเลนแน่เลย
เนี่ยริมที่เราจะเป็นป่ารกๆนะครับ กว้างมากเลย เดี๋ยวพามาดูกล้วยกันดีกว่า นี่
กระต่ายป่าเหรอ
ต้นนี้ก็แตกยอดแล้วนะครับ
อือฮึ
ใช้เวลา3 อาทิตย์เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำทุกวันนะครับ ตอนเราปลูกอะเราขุดเป็นแอ่ง
โอ้
แล้วก็เราสับต้นกล้วย ลงไปให้มันเก็บความชื้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็คลุมฟาง
สับต้นบานาน่า
ใช่แล้วก็คลุมฟาง แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยหอมทองครับเราปลูกไว้ทั้งหมด10 ต้นก็
นี่
แต่ละต้นก็ทยอยขึ้น
ใช่เลยกล้วยอ่ะ มีอะไรมาด้วย เนี่ย
อะไรครับ เอ้ยต้นข้าวหรือเปล่ามากับฟาง นี่อันนี้เป็นสายน้ำเราก็มีน้ำประปาแล้วนะครับเราต่อประปาเข้ามา นี่ ตรงนี้ขึ้น2หน่อเลย แต่เดี๋ยวเรารอให้เขาโตกว่านี้อีกหน่อยนึงเราจะตัดให้เหลือหน่อเดียวนะครับ วันนี้แม่เกดก็ไป สั่งซุ้มไม้ไผ่เดี๋ยวเย็นๆเขาน่าจะมาส่งนะครับ เอาซุ้มไม้ไผ่มาวางเอาไว้แบบว่า เวลามาตัดหญ้ามาปลูกต้นไม้จะได้ มีที่นั่งพักนะครับ นี่ต้นนี้ก็ แตกยอดแล้วนะครับกล้วยหอมทอง ก็ มีต้นนี้นะครับ ต้นนี้ยอดยังไม่ขึ้นเลยแต่ว่า เหมือนเขายังไม่ตายกำลังจะแทงยอดนะครับ มีผักบุ้งด้วย หญ้าขึ้นเร็วมากครับฝนตก นี่ ต้นนี้โตกว่าเพื่อนนะครับ ต้นนี้ก็แตก แล้ว นี่ครับข้างๆเนี่ยเป็นป่า คิดว่ากระต่ายน่าจะออกมาจากป่านี้แหละครับ หรือว่าเป็นขี้ของตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ เดาว่าน่าจะเป็นกระต่ายนะครับ ตอนนี้โคกเราก็ทำทิ้งไว้ทั้งหมด10โคกนะครับ เดี๋ยวเราให้ดินเซ็ตตัวแล้วก็ในอนาคตถ้ามีระบบน้ำเราก็อาจจะปลูกทุเรียน ถ้าน้ำน้อยหรืออะไรเราก็อาจจะปลูกอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอซุ้มไม้ไผ่อยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงมาส่ง คนขยันแม่เกดซื้อมีดมาสับต้นไม้ ไม่ใส่ถุงมือเหรอเดี๋ยวก็มือพองนะ
อยู่ท้ายรถอ่ะ
ตอนนี้ หญ้าเถาวัลย์ก็กำลังลุกล้ำเข้ามาแล้ว
กำลังมาบุกที่เรา
ต้นอะไรไม่รู้เนาะเหมือนต้นชะอมเลยแต่ไม่ใช่ มีหนามด้วยแล้วใบคล้ายๆกันเลย
มันล้มแล้วอ่ะ
นู่นข้างหน้าเรา วิวข้างหน้าก็จะเป็นเขาใหญ่นะครับ
ใช่ผมก็จะพูดคำนั้น ให้ทุกคนฟังอยู่พอดีเลย
เหรอ แต่เหมือน นกกระแตแต้แวด
ใช่นกแแต่แวบ ความรู้
<laughs> ร้องยังไงนะ
แต่แวบแต่แวบ ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอเขามาส่งซุ้มไม้ไผ่เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
ได้เลยครับลูกพี่
มาแล้วครับ ซุ้มไม้ไผ่ มาจากปราจีนบุรีครับ
ว้าววันเล็กจ้า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ดีใจด้วยนะที่ได้มา
ฮะ มาแล้ว พอไหมครับ
สองรอบ
ลงแล้ว เรียบร้อยครับซุ้มไม้ไผ่เรา ตั้งเรียบร้อยนะครับนี่ ดูในกล้องเหมือนเล็กแต่ว่าจริงๆก็กว้างอยู่นะครับ ซุ้มไม้ไผ่นี้แม่เกดอยากได้นะครับเอามาไว้นั่งพัก เวลา มาทำงานมาตัดหญ้าปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเกลือนะครับเอาเกลือมาโรย ตาม เสาเนี่ยนะครับกันปลวกเพราะแถวเนี้ยปลวกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะโรยเกลือนะครับ ขนของมาประเดิมแล้วเฮ้อ <laughs> เก็บขึ้นมา
ซื้อมาได้ลูก
เก็บขึ้นมาครับ
แดนขึ้นมากินกัน
ลองขึ้นไปนั่งดูดิ มองในกล้องเหมือนไม่ค่อยใหญ่แต่ว่านั่งสบายมากเลย
ใหญ่นะขึ้นมา
ถอดรองเท้านะครับคุณลูก ถอดรองเท้าถอดตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นแหละ
ลืม
แม่เก๋กับน้องฟาร์ม test แล้ว
เทสแล้วครับ
นี่
นั่งสบายมากเลย อู้มา กินกันเรา
นั่งสบาย
นี่หน่อยถ้ามีพัดลมสักตัวหนึ่งเนี่ยแจ๋วเลยเนาะ
แจ๋วเลย
เดี๋ยวพัดลมมาเปิดด้วย
ตรงเนี้ยก็นั่งได้หลายคนเนาะเนี่ย
หลายคนอยู่นะ
แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งกินข้าวนะครับมีโต๊ะให้ด้วยแล้วก็มีเก้าอี้รอบๆเนี่ย เก้าอี้นั่ง แล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณ นอนได้กางเต็นท์ได้ พักผ่อน
ถ้าจะฉี่ก็ฉี่ลงป่าเลย
เฮ้ยถึงเหรอ นี่นะครับเกลือเม็ด เราไปซื้อเกลือมาเดี๋ยวเราจะมาโรยกันปลวกนะครับ
นี่นะครับ
เราจะเอาเกลือเนี่ยโรยตรงเสานะครับ กันปลวกได้ เหมือนแบบว่าปลวกอ่ะเขาจะ มากินน้ำอ่ะแต่ตรงเนี้ยมันจะเค็มมากเขาก็จะไม่มานะครับ
น้องฟาร์มมาแล้ว โรยทั่วเสาเลยใช่ไหม โรยให้ทั่วเสาเลยใช่ไหมพ่อ
ก็ นี่ไงโอ้ยเยอะไปป่ะเนี่ย
นี่แหละเอาแบบนี้แหละ เอาแบบนี้แหละซื้อมาตั้งหลายถุงนะ
เยอะไปไหม มาเสาต่อไป
ไปเสาต่อไป
แล้วต่อไป
โรยกันไว้ บวกเยอะจริง
เพราะว่าปวกอะมันชอบน้ำด้วย โรยทั่วเสาดิ ดีแล้ว
น้องปาล์ม เอาเกลือมาอีก
โอ้โห
แผนกหิ้วเกลือ
โอ้โหเกลือขนาด
เทเลย
เออเทเลย เทเกี่ยรอบเลย
ดูความแบกไปดิ
โอ้ แบกเกลือเลยอะ
นี่ เด็กส่งเกลือ
ตอนนี้เรากำลังเก็บของกันนะครับเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ภารกิจวันนี้เราคืออะไร มาดูต้นกล้วย แล้วก็มาตัดหญ้า แล้วก็ได้ซุ้มไม้ไผ่ มาแบบกระทันหัน
มาแบบปุ๊บปั๊บ
จริงๆเราดูไว้อีกแบบนึงเนาะซุ้มไม้ไผ่อะ แต่ว่า พอเราไปดูของจริงอะ แม่เกดถูกใจหลังนี้นะครับก็เลยได้หลังนี้มา
หลังนี้หลังใหญ่ดีแล้วก็สูงดี นั่งสบายเนาะ นั่งแล้วลมเย็นน่ะ หลังอื่นมันต่ำ
โอเค เก็บของแล้วนะครับ
ครับลูก
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ
ครับ
ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ
แต่น้องฟาร์มถือขวดน้ำไปลูก ไป
คลิปนี้กลับบ้านกันก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับก่อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย